Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
Baby monster!
วันนี้ย่อก่อนที่จะพุ่งนะครับทำไมถึงจะต้องพุ่งครับ เพราะว่า เราสัญญาณสังเกตของดาวโจนส์นะครับว่า คือเวลาคริปโตเขาจะพุ่งเขาจะต้องดู เขาจะต้องมีแรงซื้อ มาจากดาวโจนส์นะครับ และยิ่งเป็นวันศุกร์ ดาวโจนส์พุ่ง แสดงว่าวันอาทิตย์จะมีสัญญาณบวก เพราะฉะนั้น ในวันสองวันนี้นะครับรอดูจังหวะดีๆนะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคาของคริปโตนั้นย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานก็อยู่ที่สองล้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าสองล้านหนึ่งต้นๆ แต่ตอนนี้เป็นสองล้านหนึ่ง ไปปลายๆนะครับสำหรับราคา BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ที่เป็นเงินบาทไทยนะครับ ส่วนที่เป็นของดอลลาร์ก็ยังอยู่ตั้ง หกหมื่นสี่พัน แต่ก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะ ขายทำกำไรเสร็จแล้ว พอได้ขายทำกำไรเสร็จเขาก็จะช้อนซื้อ แล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราดูอ้างอิงนะครับได้จากดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ ติดบวกบวกขึ้นมานะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับบวกขึ้นมา สี่ร้อยหกสิบสอง จุดนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับสำหรับตัวดาวโจนส์นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะมันเป็นจังหวะ sideway ขึ้นมา แล้วก็ indicator หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้นยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ราคายังไม่ชน overbought หมายความว่าในวันจันทร์นี้มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ ในวันจันทร์นี้มีโอกาส ขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ถึงขึ้นขึ้นขึ้นถึงจุดสูงสุดของเขานะครับ จุดกรอบ linear regression นะครับเขายังมีช่องว่างของกรอบ linear regression อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด ลุงนี้จะใช้ใช้ indicator อยู่ สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัวนั้นก็คือตัวมี RSI กับตัว MACD นะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวก็คือ Bollinger Band แล้วก็ ตัว linear regression นะครับ เราลองดู Bollinger Band กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ Bollinger Band แล้วก็ใส่ linear regression เข้าไปนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ไปตั้ง ให้เห็นหนาหนาขึ้นมานะครับ เอาเส้นเส้นใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเป็นพิเศษอย่างอื่นใด ๆนะครับ ตั้งให้มันหนาขึ้นมาก็จะได้เห็นว่าการเคลื่อนตัวของราคานั้นมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ มาตั้งสีเขียวนะครับของตัว linear regression แล้วก็ให้ กดให้มันหนาขึ้นมานิดนึงแล้วกดตกลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันยังไม่ถึงจุดสูงสุดที่มันจะต้องเป็นไปนะครับ จากนะครับจากหลักการของลุงนะครับที่ลุง เผยแพร่โดยส่วนตัวของลุงเองก็คือ อ่าเมื่อราคานะครับ ผกผันกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อราคาเข้ามาต่ำสุดจะถูกผลักขึ้นไปสูงสุด ชนกรอบด้านบนสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะถูกผลักลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะถูกผลักขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติเป็นเช่นนี้นะครับ โดยลุงดูจากการสังเกตของการเคลื่อนที่ที่เคยผ่านๆมาของเขานะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาขึ้นสูงสุดเขาต่ำสุดเสร็จเขาก็ขึ้นสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด และสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แต่ตรงนี้ราคายังไม่ถึงจุดสูงสุดดี เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้นจะต้องเป็นจุดสูงสุดที่เขาจะต้องพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็กะเก็งกำไรจากตรงนี้ว่าในอีก อาทิตย์หน้านั้นราคายังคงจะต้องไซด์เวย์ขึ้นไป แล้วก็ยังคงต้องทำกำไรเป็นจังหวะทำกำไรได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็แค่หาจังหวะและโอกาสเข้าช้อนในราคาที่ถูกตอนนี้ แล้วก็ รอทำกำไรในอีกวันสองวันข้างหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุน จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นแนวคิดของลุงเองนะครับ แนวคิดของลุง เพราะฉะนั้น ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ลุงคิดเป็นแนวคิดของลุงนั้น มันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีโอกาสเป็นไปได้ ท่านก็ควรที่จะ ลองไป ใช้วางกลยุทธ์ดูนะครับ ว่าจะต้องทำกำไรกับมันอย่างไรนะครับ ก็เป็นแนวทางให้การ ให้ท่านนักลงทุนได้ลองวางแผนในการทำลายทำกำไรนะครับ เมื่อดาวโจนส์พุ่งขึ้นไปเสร็จแล้วตัว BTC ก็จะต้องพุ่งขึ้นไปตามใช่ไหมครับ แน่นอนว่าตอนนี้ราคาของมันนั้นย่อตัวอยู่นะครับ ก็คือวันนี้ยังไงซะราคาต้องพุ่งขึ้นนะครับ วันนี้ยังไงซะราคาต้องพุ่งขึ้นแล้วจะพุ่งขึ้นตอนกี่โมงก็ประมาณสองทุ่มนะครับ แล้วก็ในการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ ราคาจะเริ่มพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดของลุงเองนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาของ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วมันจะบีบมันจะจากออกจากกันเนี่ยมันเลือกข้างเป็นขาขาฝั่งหนึ่งฝั่งใด ถ้ามันเลือกขาลงมันจะลงแรง ถ้ามันเลือกขาขึ้นมันจะขึ้นแรง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเห็นว่าจังหวะของมันยังคงมีโอกาสที่จะพุ่ง sideway ขึ้นไปต่อที่ สองล้านสอง สองล้านสามนะครับ ราคาจะไปที่สองล้านสอง สองล้านสาม แล้วกำลังจะพุ่งแรง เพราะว่า เมื่อคืนแท่งเทียนเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปแตะด้านบนของ Bollinger Band เพราะนั้น ตัวนี้ลุงก็มาให้ความมั่นใจกับนักลงทุนว่ามันยังขึ้นไม่จบ มันยังลงไม่จบนะครับ ถ้าเราดูจากตัวสีเครื่องมือนะครับแม้ลุงก็อยากจะ ซื้อไว้เหลือเกินก็คือตัวตัว ตัว Trading View นี่เขาให้สามารถซื้อไว้ได้อีกนะครับ โดยการโอนเงินรายเดือนให้เขา แต่ว่า ลุงก็ ประเด็นก็คือ ยังคงคงไม่จำเป็น แต่ก็ต้อง มันก็ต้องใช้การสลับกันดูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าท่านนักทุนเข้าใจแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ เดี๋ยวลุงจะลบ สอง ตัวนี้ออกแล้วเอา สอง ตัวนั้นเข้า แล้วเอา สอง ตัวนี้ออกแล้วเอา สอง ตัวนี้เข้า สลับไปสลับมาก็ดูให้เป็นท่านก็ จะ สามารถที่จะดูแนวโน้มของราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าราคามันจากตรงนี้ถึงตรงนี้นั่นนะครับ มันเป็นไปตาม step ที่ step ที่ step ที่สองหรือ step ที่สามต่อไปนะครับ โดยหลักการโดยทฤษฎีของลุงนะครับ คือ คือลุงจะย่อยทุกทฤษฎีออกมา แล้วก็ เอามาบอกว่าท่านขั้นตอนของมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็ขยายขึ้นมา แล้วก็อย่างที่ลุงเรียนให้ท่านทราบว่า ในคลิปก่อนหน้าว่า step ที่หนึ่งมันจะมาที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก่อนนะครับ และ step ที่สองมันจะมาที่เส้น ด้านบนของ Bollinger Band และ step ที่สามมันจะมาที่เส้น ด้านบนของ Linear Regression มันจะค่อยๆเป็นไปสาม step มันถึงจะจบ จบรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไงซะราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วมันจะพุ่งหรือไม่พุ่งนั้นเราเราดูได้จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ดูที่จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อันนี้ก็คือว่าเราเห็นว่าจุดสูงสุดของมันคือตรงไหนนะครับ เส้นของกรอบ Linear Regression ที่มันจะทำได้ก็คือจุด จุดที่มันพอจะไปที่จุดสูงสุดได้ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะให้มันอยู่ตรงนี้ที่ราคาสองล้านสามนะครับ นี่คือราคาสูงสุดเข้าใจว่ามันจะไปที่ราคาสูงสุดสองล้านสามเพราะฉะนั้น เราก็จะเอา เอาตัวนี้ออกเพื่อใส่ ใส่ อาร์ เอส ไอ ให้ดูนะครับ ว่าจังหวัดจังหวัดถัดไปมันจะไปที่ตรงไหนนะครับ เราก็ดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ จะเห็นว่าราคามันยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ นะครับ เราก็ปรับแต่งให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ ก็ราคาก็ กำลังจะ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ มันก็รอจังหวะก่อนแล้วค่อยพุ่งขึ้นไปที่ overbought นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้นะครับจะไปถึงที่สองล้านสามนะครับ แล้วจะไปภายในกี่วันล่ะ จะรู้ได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี จะเป็นตัวพระเอกนะครับ จะเป็นตัวบอกว่า ราคาจะไปได้ยังไงนะครับ และไปภายในกี่วันนะครับ จะไปยังไงนั้นเดี๋ยวขอปรับ ใส่ให้มันหนาเลยให้เห็นเด่นชัดขึ้นมาเฉยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็จะไปในอีกสามวันนะครับสามวันเพราะอะไรครับ เพราะแท่งเทียนอันนี้คือ time frame day นะครับ มันจะมีโอกาสตรงนี้ก็คือแท่งเทียน แท่งเทียนที่หนึ่ง หนึ่งวัน แล้วก็แท่งเทียนที่สอง สองวัน แท่งเทียนที่สาม สามวัน ก็คือราคาจะไปแตะที่ เส้น zero นั่นเอง เมื่อไปแตะที่เส้น zero ก็คือจุดนี้นะครับ มันก็จะไปแตะที่ตรงจุดนี้นี่ครับ ทำให้ราคาพุ่งไปที่สองล้านสามในอีก สามสี่ วันนี้นะครับ ในอีก สามสี่ วันนี้ เพราะว่าราคา เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็จะไปชนที่เส้น zero นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาชนเส้น zero นะครับ เราจะต้อง อจำเอาไว้นะครับว่า เมื่อ เมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี ชนเส้น zero คือมันจะทำให้ราคานั้น สามารถพุ่งทะยานขึ้นไปหรือสูงขึ้นไปได้อีกนะครับ เดิมทีนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชนที่เส้น ห้าสิบ เนี่ยมันอนุญาตให้ราคาเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป แต่ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ชนเส้น zero เมื่อไหร่นะครับ มันจะอนุญาตให้ราคาพุ่งยาวขึ้นไปได้อีก ก็คือ เป็นเท่าตัวหนึ่งในการพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะเร็วๆนี้นะครับ ราคาจะพุ่งแรงเพราะอะไรครับ เพราะ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ ลุงก็พูดซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะครับ เพื่อให้นักทุนนั้นจับใจความเข้าใจได้นะครับว่าลุงพยายามเน้นว่ามันกำลังจะขึ้นนะครับ แล้วทุกคนต้องจับใจความตรงนี้นะครับว่ามันกำลังจะขึ้นเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า ให้ทุกคนรอพิสูจน์ดูนะครับว่ากำลังจะขึ้นนั่นหมายความว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปที่สองล้านสามภายในอีก สองสาม วันนี้นะครับ อีกวัน สอง วันนี้นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้ชี้ไปทางด้านข้างใช่ไหมครับ เพื่อรอจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไป เราต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นตัวหลักนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ มันจะขึ้นลงเป็นตัวรองนะครับ แต่ว่าราคานั้นก็จะขึ้นตาม อาร์ เอส ไอ ขึ้นลงขึ้นลงตาม อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเราดูภาพรวมแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าราคามันจะพุ่งทำกำไรให้กับเราให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างแล้วมันเป็นสัญญาณตัวอย่างนะครับ สัญญาณบวกตัวอย่างของ BTC ซึ่ง เมื่อสัญญาณบวกของ BTC เป็นแนวโน้มชนิดตัวเล็กๆน้อยๆตัว alternative coin หรือตัว stable coin ต่างๆ ก็จะมีสัญญาณเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับ สัญญาณก็จะเป็น step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม ซึ่งลุงพยายาม อธิบายให้ทุกท่านเข้าใจในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับว่า ก็คือว่า step มันจะเป็นยังไงการเดินทางของมันจะเป็นยังไง ลุงก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าในคลิปในคลิปในคลิปก่อนหน้านั้นลุงก็บอกว่าควรจะเข้าช้อนไว้ ควรที่จะเข้าลงทุนเอาไว้นะครับ แล้วราคามันจะพุ่งขึ้นไปท่านจะได้กำไรนะครับท่านนักลงทุนครับ ลุงก็มาบอกอย่างนี้นะครับ เพราะนั้น อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า มันคือกำไรของท่านนักลงทุนเองที่ท่านจะต้องเป็นการลงทุนด้วยตัวเองนะครับ ส่วน อนาคตนั้นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เราก็จะไปดูรายๆวันในรายๆวันนะครับว่าเราจะต้องปรับปรุงแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วขายได้ยังไงนะครับ คือถึงจุดขายก็ต้องขายนะครับ ถึงจุดซื้อก็ต้องเข้าซื้อนะครับ ถึงจุดเข้าซื้อนี่เราเห็นจังหวะที่มันจะพุ่งเนี่ยลุงก็มาบอกทุกคน ทุกคนก็พิจารณาเข้าซื้อ พอเข้าซื้อเสร็จพอราคามันพุ่งขึ้นไป ท่านพึงพอใจในกำไรที่ได้ท่านก็ขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านยังไม่พอใจท่านก็ต้องทนถือต่อไป เพราะว่าราคามันยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาของมันน่ะเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ราคาตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่หนึ่งล้านแปด หนึ่งล้านเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราก็ทนถือไป มันก็จะขึ้นมาที่สองล้านสอง สองล้านสองใช่ไหมครับ ถ้าซื้ออย่างที่ลุงบอกนะครับ ก็ประเด็นก็คือว่าจากล้านเจ็ดล้านแปดขึ้นมาสองล้านสองแล้วมันจะไปที่สองล้านสาม สองล้านสี่นะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปยังไงซะราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านซื้อตั้งแต่ตรงนี้ ท่านก็อดทนถือให้ราคามัน sideway ขึ้นไปนะครับ ต้องอดทนเพราะว่าเราเห็นรูปแบบของมันราคาจะพุ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นขาขึ้น เพราะนั้นถ้าเกิดท่านอดทนถือได้ท่านก็จะอดทนรวยได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ จังหวะของมันนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปไกลสูงสุดเท่าไหร่เราก็ดูภาพใหญ่โดยรวมของมันนะครับ ภาพใหญ่โดยรวมของมันนั้นนะครับ จังหวะตอนนี้มันถือว่าเป็น sideway ถึง sideway ไปทางข้างเห็นไหมครับว่ามันถ้าเราดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าราคามันก็ยังคงจะต้องค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันก็จะเดินทางมาทางด้าน แล้วก็ยกยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปแล้วมันย่อตัวลงมานิดนึง ก่อนที่จังหวะถัดไปที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ จะมีโอกาสที่จะไปที่ สาม ล้าน สี่ ล้านได้นะครับ ยังมีโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้คือมันเป็นจังหวะค่อยๆเซตตัวกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูภาพใหญ่โดยรวมแบบนี้นะครับของ BTC นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราอยากจะมีเงินเยอะๆ เราก็ลองเอาทุนเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เห็นว่านะครับ ดูข่าวจากใน Open Chat ของลุงนะครับ ใน Open Line ของลุงขอบพระคุณคุณอานันต์หรือคุณ เอ ยู เอ็น นะครับ N A A N U นะครับ ที่ส่งข่าวเป็นประจำในห้องแชทของลุงนะครับ ใน Line Open Chat นะครับ ท่านจะเข้าได้อย่างไรก็กดกดเข้าไปตามลิงก์นะครับของรายละเอียดหลังจากดูคลิปนี้นะครับ ใกล้ใกล้จะจบคลิปจะมีคลิปตัวอย่างว่าจะเข้าใน Line Open Chat ยังไงนะครับ เขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าจีนนะครับจะเลิกแบน BTC นะครับพอเห็นว่า BTC นั้นเริ่มตลาดต่างๆ เริ่มยอมรับกัน แล้วก็มีการขาย เอ ที เอฟ อี ที เอฟ กันนะครับ เพราะนั้นก็เริ่มมีบทบาท แล้วก็มีหลายๆมีหลายๆเจ้าเขาเริ่มที่จะขยายวงในการใช้งาน BTC ขึ้น เพราะฉะนั้นจีนก็เลยจะเลิกแบนนะครับ จะเลิกแบนในที่นี้ก็เป็นเวลาน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสการบีบตัวเข้ามาหากันของมันนี่นะครับบอกว่ามันจะมีราคาพุ่งขึ้นไปในเร็วๆวันนี้นะครับ เป็นโอกาสและจังหวะเราต้องดูข่าว ข่าวต่างๆแล้วก็จับมาผสมปนเปกัน ให้ดูว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ดูดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่มันก็ตามที่มันบีบตัวเข้ามาหากันนะครับตรงนี้มันบีบเข้ามาหากันครั้งที่หนึ่งราคาก็พุ่งขึ้นไปแต่ว่ามันแรงไม่พอแล้วมันบีบตัวเข้ามากันแล้วก็เลือกขาลงอีกครั้งมันก็ยังเป็นขาลงอีกครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคาจากขาลงเนี่ยมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปถ้ามันบีบตัวเข้ามากันอีกครั้งมันก็จะ sideway พุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเป็นขาขึ้นนะครับ คือเราดูทิศทางของตลาดให้ออกแล้วก็มองข่าวรอบด้านนะครับ ข่าวก็กำลังทยอยเข้ามานะครับว่า จีนกำลังจะยกเลิกในการแบน BTC ก็แสดงว่าราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเมื่อ BTC พุ่งขึ้นไปตัว Alternative Coin หรือหรือตัว Stable Coin ตัวเล็กๆเนี่ย เขาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปเพราะฉะนั้นโอกาสของ Luna กำลังจะมานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาย่อตัวลงไปก่อนพุ่งนะครับ คือก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปแต่ละแต่ละเหรียญนี่นะครับ เขาก็ต้องย่อกันก่อนนะครับก็คือมันทดสอบความเขาเรียกทดสอบอความใจแข็งของทั้งนักลงทุนนะครับ วันนี้นะครับราคามันจะย่อลงไปก่อนมันเป็นการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดว่าโอ๊ยตายแล้ว ตอนนี้เริ่มติดลบแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันเอาไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่ละ คืออย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะครับอย่าเป็นอย่าเป็นใจน้อยหรือเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเกิดท่านท่านเข้าออกเป็นจังหวะได้ท่านก็เข้าออกได้แต่ว่า ในจังหวะนี้คิดว่าท่านท่านต้องอดทนถือต่อไปนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อราคามันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวราคามันจะค่อยๆกลับไปนะครับ เราดูก็ดูหลายๆเหรียญนะครับตอนนี้ราคาก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มันจะมีเหรียญที่เขียวอยู่ตัวเดียวตัวเดียวนะครับ ก็คือตัว เอ บี ที นะครับ เอ บี ที เป็นอย่างไรนะครับ จังหวะเขาพุ่งแรงขึ้นไปนะครับแล้วลุงก็ให้กรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับหมายความว่า ลุงก็ ให้เป้าหมายแล้วก็กรอบของการเคลื่อนที่ของเขาไปนะครับว่า มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ถ้ารับนะครับ หกสิบ บาทนะครับหกสิบ บาทจุดสี่ศูนย์นะครับอันในตอนนี้ก็คือมันขึ้นไปที่หกสิบเก้าบาทนะครับ คือมันพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เดิมทีเช้ามาเมื่อประมาณหกโมงเช้านะครับลุงก็เห็นว่าควรจะรับที่หกสิบ บาทจุดสี่สี่แต่ตอนนี้มันขึ้นไปหกสิบเก้าบาทแล้วนะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญของมันนี่นะครับ แนวต้านสำคัญของมันนี่ก็คือ ราคาเป้าที่มันควรจะขึ้นไปที่สุดสูงสุดของมันก็คือหกบาท อ่าไม่ใช่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ราคาแปดสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับกำลังจะทำกำไรขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นตอนเช้าใน Open Chat ของลุงที่ลุงโพสต์เข้าไปนะครับท่านก็ ลองเก็งเข้าเก็งกำไรดูตั้งแต่ตอนเช้าก็ตอนนี้ก็ได้ไปเก้าบาทนะครับ ก็ มีความสบายใจไปนะครับ หลังจากที่ลุงโพสต์แนะนำไปก็อยู่ที่ทุกคนนะครับ มันที่จังหวะของใครของมันด้วยนะครับ ท่านสามารถ ท่านถ้าเกิดว่ามี มีจิตใจในการดูแล้วลองเล่นดูมีทุนก็ใส่เข้าไปดู แล้วก็ราคามันก็พุ่งขึ้นมาตอนนี้ก็ทำกำไรได้แล้วเก้าบาทนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรไปจุดแรก ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะขายท่านก็ขายก็อยู่ที่ตัวท่านเอง แต่ว่าก่อนที่จะขายเราต้องมาดูที่ time frame สั้นๆก่อนนะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมงก่อนว่า โอ้ time frame สี่ชั่วโมงมันยังคงขึ้นต่อนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ กำลังเบิกบานแล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเรายังอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้ายังคงถือได้นะครับ ดูหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเป็นอย่างไร หนึ่งชั่วโมงข้างหน้าก็ยังอดทนถือได้นะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วมัน sideway มาทางด้านข้างนี่นะครับ มันบีบเข้ามาหากันแล้วมันเลือกข้างขาขึ้น มันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ นี่แหละลุงก็ อาจสังเกตเหตุการณ์ที่มันจะพุ่งขึ้นไปแรงก็เพราะว่า Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วเวลามันพุ่งจากกัน มันจะกระจายแรงออกไป ราคาก็จะพุ่งแรงขึ้นไป เช่นเป็นเช่นนี้นั่นเอง แล้วก็จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังชันขึ้นชี้ขึ้นแล้วพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตภาพเหล่านี้นะครับ ให้ดูแล้วให้ให้เราเห็นแล้ว มันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้เราก็ต้องเข้าช้อนตั้งแต่เริ่มต้นที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่า ไอ้หลักการเหล่านี้ที่ลุงเล่าให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วรู้หลักการของมันเนี่ย ทำกำไรได้จริงใช่ไหม มันทำกำไรได้จริงใช่ไหม แล้วมันสามารถทำให้ทุกคนนั้นมีกระตังด้วยได้ใช่ไหม ก็จากตรงนี้ลุงเอามาจากอะไรครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลุงนอกจากเอามาจากประสบการณ์แล้วนะครับ สิ่งที่ลุงทำทุกวันนี้ก็คือการรักษาศีลนะครับศีลห้าหรือศีลแปดแล้วแต่ผู้คน แล้วก็ มีการให้ทานนะครับ ต้องมีจิตใจเมตตาทำทานนะครับแล้วก็ต้องมีการภาวนาก่อนนอน แล้วก็สรุปให้มีสติให้มีสมาธิก่อนนอนทุกคืนนะครับ สงบอ่ะเราก็ ประมวลผลว่าภาพรวมทั้งวันของเราเนี่ยเช้ามาเราได้ทำบุญหรือเช้ามาเราได้รักษาศีลยังไง แล้วเราก็ทำทานยังไง แล้วก็สรุปสุดท้ายก่อนนอนเราก็มาสรุปว่าเรามี ความตั้งมั่นมีสมาธิยังไงนะครับทำสามสิ่งเนี่ยวนลูปอยู่ทุกวันนะครับ ต้องทำทุกวันนะครับ ทุกคนครับ ถ้าอยากจะดูแล้วดูกราฟเป็นแล้วก็ดูจังหวะให้เป็น แล้วก็รู้ว่าจังหวะมันจะพุ่งแรงขึ้นไปยังไงเนี่ย ท่านก็ต้อง ก็ต้องมีสามสิ่งนี้ในใจนะครับหนึ่งต้องมีศีลสองต้องมีทานมีการทำทานหรือมีเมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งโลกนะครับ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็ มีการภาวนาก็คือ สวดมนต์ก่อนนอนนะครับแล้วก็ มีการตั้งสมาธิก่อนนอนนะครับทำสามสิ่งทำแค่นี้นะครับมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับไม่ได้ทำให้ขั้น จากเป็นคนดีๆแล้วกลายเป็นคนพิการไปไม่ใช่นะครับต้องจากการกลายเป็นคนพิการจากคนคนพิการก็กลายเป็นคนดีขึ้นมาทำแล้วมันทำให้คนได้ดีนะครับทำแล้วมันทำให้ทุกคนได้ดีเพราะนั้นจงทำและร่วมมือกันทำนะครับลุงก็มารณรงค์ให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีคิดดีแล้วก็บริสุทธิ์ใจที่จะให้ต่อกันนะครับเวลาให้ทานทำทานนี้ท่านบริสุทธิ์ใจไม่ต้องการไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนยิ่งจะเป็นการยิ่งจะเป็นบุญ ยิ่งใหญ่ให้กับตัวท่านเองมันจะสร้างบารมีให้กับท่านนะครับก็เหมือนกับที่ลุงมาบอกทุกคนว่าเอ๊ะ ราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะทุกคนแต่ว่าลุงนั้นเข้าทำกำไรไม่ได้เพราะว่าลุงไม่มีต้นทุนพอ <laughs> ถ้าเวลาลุงมีต้นทุนลุงก็เอาไปใส่เหรียญอื่นที่มันที่มันจะขึ้นในอนาคตแต่ว่าก็คือรวยอนาคตในอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ ต้องรอจังหวะของเรานั่นเอง ในจังหวะชีวิตของทุกคนนะครับถ้าเราทำบุญทำกุศลตลอดไปนี้ยังไงสักวันหนึ่ง เทวดาท่านก็จะอำนวยชัยให้พรอวยชัยให้พรกับทุกคนนะครับลุงก็ ขออนุญาตมา ป่าประกาศให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วก็ ดูหลักการและเหตุผลนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับก็หวังจะเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะนำไปใช้และปฏิบัตินะครับการทำบุญให้ทานทำง่ายๆนะครับอย่างคลิปที่ลุงส่งไปก็คือว่า เรายงก็ยกตัวอย่างว่าคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็คลิปในใน ไลน์ Open Open Chat ของลุงนะครับลุงก็ส่งไป Morning ก็ไปสวัสดีตอนเช้าใช่ไหมในคลิปก็จะเป็นการ เข้าไปทักทายก็จะเป็นคนดำนะครับ รูปร่างหน้าตาก็คือ ดูดูไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะเข้าไปทักทายขอจับมือกับสาวสองคนนะครับสาวสองคนคนหน้าตาดีนะครับก็ คนหนึ่งก็ให้จับอีกคนหนึ่งก็ไม่ให้จับนะครับพอคนให้จับเขาก็ แล้วขอจับเฉยๆก็ไม่ มันมันก็ดูไม่มีอะไรก็เขาก็ขอเงินอีกหมายความว่าก็เป็นขอทานคือขอเงิน ทำไปขอจับมือเสร็จเขาให้จับเสร็จให้จับเสร็จก็ไปขอเงินเขาอีกเขาก็เอาเงินให้อีก พอพอเราทำบุญทำทานสลับกันไปกันมาใช่ไหมครับ อ่าไอ้คนที่เป็นเหมือนขอทานเขาก็ควัก อ่า ไอโฟน มา เพื่อให้กับคนที่ยอมยินยอมจับมือกับเขานะครับก็เป็นการตอบแทนเห็นไหมครับแล้วก็เป็นการให้ทานกลับไปกลับมาแล้วก็ อันนี้ก็สอนให้เราเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มองคนแค่ภายนอกนะครับ มันก็จะทำให้ อ่าคุณก็อาจจะได้รางวัลตอบแทนกลับไปในโดยที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะมี iPhone ไปให้แจกให้คุณแล้วก็จะแถมเงินให้คุณอีกนะครับ มันก็ เรื่องเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าอย่าตีคนแค่ภายหมายว่าอย่าอย่าตัดสินใจคนแค่รูปภายนอกนะครับเพราะนั้น ก็ เป็นการสอนให้แล้วก็เป็นการ ทำทานทำบุญแล้วก็ คือต้องมีจิตใจอารีต่อกันนั่นเองก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นกรณีศึกษาให้ท่านได้ลอง พิจารณานะครับทุกคนยุ่งยากลำบากด้วยกันทุกคนนะครับทุกคนมีความเร่งรีบมีความ มีหน้าที่การงานอะไรที่มัน ฉุกละหุกอยู่แต่ว่าถ้าเกิดท่านลองวางใจแล้วลองทำใจให้สบายเป็นคนไทยก็ยิ้มให้กันนะครับแล้วก็ ทำไม่ยากนะครับการทำดีนี่ทำไม่ยากนะครับ แค่ต้องทำเล็กๆน้อยแล้วใช้เวลาไม่กี่วินาที พอจบคลิปนี้ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีภายในหนึ่งนาทีได้ iPhone ได้เงินตอบแทนกลับไป เราก็จบคลิปไปนะครับ แค่นั้นเองหนึ่งนาทีเองนะครับทำดีต่อวันนะครับวันนั้นท่านก็ได้ดีแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอย่างเรามาดูคริปโตเนี่ย เราก็ใช้เวลาดูแค่ยี่สิบกว่านาทีในคลิปคลิปหนึ่งนะครับยี่สิบถึงสามสิบ นาทีดูจบแล้วท่านก็มีความสบายใจ แล้วก็รักที่จะทำดีไปด้วยกันนะครับก็ขอให้เป็นคนดีแล้วก็ มองสิ่งดีๆรอบตัวว่า มีอันไหนที่เรายังขาดเหลือหรือเราเรายังไม่ได้ดี เรายังไม่ทำให้เขาได้ดี ก็จงแก้ไขนะครับเริ่มต้นด้วยความคิดง่ายๆวางสติวางอะไรของเราให้ดีๆนะครับแล้วก็ ช่วยกันทำดีนะครับลุงก็มาบอกให้แต่ทุกคนนั้นพยายามเท่านี้เองนะครับเราทุกคนอาจจะเล่าแล้วไม่ได้ได้อรรถรสเท่าไหร่แต่ก็ จุดประสงค์ก็คืออยากให้ทุกคนนั้น มีจิตใจโอบอ้อมอารีให้กันและกันนะครับในเช้านี้นะครับก็ฝากท่านเอาไว้ในคลิปนี้เท่านี้แล้วก็ไว้พบกันแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปว่ามันจะเด้งขึ้นแบบนี้จะเด้งขึ้น พุ่งขึ้นไปแบบนี้ จะเป็นยังไงนะครับก็ให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจรับความร่ำรวยให้กับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ BitKub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!